สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaนะครับ วันนี้ก็จะมาลองปืนในซีซั่น1นะครับซีซั่นที่จะเข้าในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็ไปลองปืนใหม่มานะครับผมบวกกับปืนเก่านิดนึงที่มันโดนปรับมานั่นก็คือ FAL นะครับปืนแบบโคตรพ่อโคตรแม่เก่งในซีซั่น0นะครับที่ใครๆก็ต้องเล่นมาละสำหรับ FAL นะครับซึ่งในซีซั่น1นี้โดนปรับนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึง FAL กันก่อนเลยนะครับโดนปรับเรื่องอะไรนะครับถ้าทุกคนดูตรงนี้นะครับผมเทียบ stat นะไอซีซั่น0เนี่ยค่า accuracy มันจะเยอะแต่ซีซั่น1ลดลงไปเยอะมาก แล้วมันส่งผลแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมยิงให้ดู ทุกคนสังเกตดู เป้ามันแบบ oh my gosh คือแบบทั้งส่ายทั้งดีด พูดง่ายๆก็คือมันยิงยากขึ้นนั่นเองสำหรับ FAL นะครับผม มันก็เลยเปิดโอกาสให้กับปืนอื่นที่จะได้เฉิดฉายกันบ้าง ซึ่งก็จะมีปืนใหม่เข้ามาหลายปืนเลยนะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ พร้อมๆกับการตัดเกรดนะครับว่าผมให้คะแนนปืนนั้นที่คะแนนเท่าไหร่นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดถึงปืนที่มันเข้ามาใหม่แล้วเนี่ย ทุกคนเห็นนี่ไหมครับแหมตัวละครใหม่ผู้หญิง ยังไม่พอนะครับซีซั่นใหม่เนี่ยมี Battle Pass ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมนะครับ แล้วก็เข้าไปช็อปที่ไหนครับ ที่ Richman Shop ไงครับผม Richman Shop นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมไวแถมผ่อนได้นะครับ ยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนครับ บริการ 24 ชั่วโมงนะครับ เปิดให้เติมแบบ Open ID กับเกม Arena Breakout Infinite ครับ เติมบนเว็บเนี่ยรับทันทีนะครับ Richman Coin ที่ใช้เป็นส่วนลด แถมมีบริการผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือน มีให้เลือกเติมเกมชั้นนำได้มากมายนะครับ จะบนเว็บไซต์หรือ Line สะดวกจ่ายช่องทางไหนก็จิ้มเลย คิดจะเติมเกมนะครับ คิดถึง Richman Shop ครับ ไปตามกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูปืนแรกกันเลยดีกว่านะครับผม นั่นก็คือ H416 ครับ ปืนนี้เรียกได้ว่าเป็นปืน M4A1 เวอร์ชันอัปเกรดแล้วกันนะครับผม เพราะ fire rate เนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมานะครับผม จาก 800 เป็น 850 แล้วก็นิ่งขึ้นนะครับ จริงๆผมเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างที่จะมีอคติกับลูก 556 นะครับผม คือ 1 มันแพงเกินจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูก top เลยนะ เลเวล 5 ก็คือ M995 เนี่ย ยิงใครแทบไม่ตายเลยนะครับ ในซีซั่น0 พอเล่นคู่กับ M4A1 นะครับผม แต่ทีเนี้ยผมมาลองเล่นคู่กับไอ้ H416 ตรงนี้ อ้าว กลายเป็นว่าโอ้ยดีเฉยแบบเข้าขั้น OP เลยนะครับ บวกกับ FAL มันโดน nerf ผมก็เลยคิดว่าปืนนี้อาจจะเป็นปืนที่ติด meta ในซีซั่นที่จะถึงนี้นะครับผม สังเกตที่ผมยิงหุ่นก็ได้ อันนี้หุ่นใส่เกราะ6หมวก6นะครับ รูดแป๊บเดียวหาย แป๊บเดียวหาย แล้วทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็น meta เพราะว่าไอซีซั่นใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย map มันขยายขึ้น เท่ากับว่าเราไม่ได้เล่นห้องซอกรูหนูเล็กๆ อย่างด่าน Armory เล็กๆ ในซีซั่น0แล้วนะ Armory ถูกขยายใหญ่ด่านทีวีเข้ามาเป็นด่านใหญ่นะครับ เท่ากับว่าระยะกลางระยะไกลเนี่ยเราจะได้ยิงมากขึ้น FAL เนี่ยยิงแทบจะไม่ไหวถ้าไม่เคาะนะ ซึ่งถ้าจะเล่นปืนเคาะผมว่าเล่น M110 น่าจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำไป แต่โอเคเรื่องนั้นช่างมันก่อนมาพูดถึง H416 พอ H416 เนี่ยมันนิ่งขนาดเนี้ยมันทำให้ระยะใกล้กลางไกลมันลูดได้หมด ซึ่งมันจะน่ากลัวมากในด่านทีวีหรือ Armory ใหม่เว้ย เพราะงั้นผมก็เลยให้คะแนนปืนนี้ที่ 9 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ คิดว่ามีโอกาสติด meta ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ อ่ะปืนต่อไปนะครับนั่นก็คือ MDR ปืนนี้ใครเล่น Tarkov เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับปืนนี้ข้อดีหลักๆเลยก็คือเป็นปืนที่แต่งไม่เยอะใส่แค่ปลายปืนใส่แค่ grip นิดหน่อยก็เล่นได้แล้วนะครับรวมไปถึง scope ไม่ต้องเรื่องเยอะแบบ M4 ต้องใส่ท่อนู่นนี่นั่นใส่ท้าย blah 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 นะครับจะว่าไป M4 เนี่ยผมว่าซีซั่น0เนี่ยก็ไม่ติด meta ใช่ไหมซีซั่น1เนี่ยยิ่งไม่ติด meta ผมคิดว่า MDR น่าจะดีกว่าในแง่ของเรื่องราคานะครับผมโอเคถ้ามาเทียบ stat MDR จะ fire rate น้อยกว่าที่ 700 แต่พอมันแต่งน้อยอย่างเงี้ยแล้วก็กระสุนก็ใช้กระสุนเดียวกันผมคิดว่ามันไม่ต่างกันมากเว้ยผมคิดว่าดีพอๆกับ M4 เลยนะมันเลยทำให้สถานการณ์ของ M4 เนี่ยแทบจะไม่มีใครใช้ในซีซั่นใหม่สำหรับผมนะผมอะคนหนึ่งไม่ใช้ขนาดซีซั่น0ผมยังไม่ใช้เลยผมเคยใช้ M4 ลูก 995 ไปลูดเซต6ลูดเป็นแม็กไม่ตายก็เลยคิดว่าน่าจะตกกระป๋องแล้วแหละสำหรับ M4 นะครับโอเคพูดถึง MDR เนี่ย fire rate โอเคนะพอยิงแล้วมันก็รู้สึกนิ่งดีแต่ข้อเสียหลักๆในการคุมปืนก็คือปืนมันส่ายนะครับถ้าสังเกตดู stat เนี่ยค่า horizontal กับ vertical มันต่างกันเยอะมากนะครับผมค่าของ horizontal เนี่ยมันนิดเดียวเองนะครับมันเลยทำให้ปืนนี้มันส่ายหนักมากๆแต่ว่าแนวตั้งเนี่ยมันก็นิ่งใช้ได้ปืนนี้ผมให้อยู่ที่ 6.5 ละกันด้วยความที่เป็นคนที่แบบอคติกับลูกปืนมันด้วยนะครับผมคิดว่าลูกปืนมันแบบแพงเกินไปนะยกตัวอย่างนะอย่าง 556A1 กับ BP ของ RPK เนี่ย stat พอๆกันเลยแต่ราคาในเซิร์ฟหลักตอนนี้แม่งต่างกันถึง 2 เท่านะผมก็เลยคิดว่าไอ้ปืนไหนก็แล้วแต่ที่ใช้ลูกเนี้ยมันไม่คุ้มอ่ะปืนต่อไป Vector 45 นะครับปืนนี้ fire rate แบบเวอร์มากๆนะครับเยอะที่สุดในเกม 1,100 นะครับผมดูความลั่น ข้อดีหลักๆก็คือลั่นไวแต่ข้อเสียก็เยอะเช่นกันนะครับก็คือด้วยความที่มันใช้ลูก.45ปุ๊บมันยิงเกาะไม่เข้าครับผมดูผมลากเกาะ6ดิผมว่าแม็กหนึ่งก็อาจจะไม่ตายนะถ้าแบบยิงเข้าเกาะหมดเลยผมก็เลยไปลองปืนนี้กับลูกลูดขานะครับซึ่งก็มานั่งลูดดูก็โอเคนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะตายไวขนาดนั้นเนี่ยผมลองยิงนะครับยิงหุ่นไม่รู้นะเขาแอบ nerf กระสุนยิงเนื้อใน patch นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เรื่องลั่นไวเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าปืนนี้ยิงสะใจมากนะครับแล้วก็นิ่งมากๆนั่นเองนะก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะว่าปืนนี้จะคุ้มไหมอ่ะปืนต่อไปนะครับนั่นก็คือ Vector 9 นะครับอันนี้เป็น Vector เหมือนกันแต่ว่าต่างกับ Vector เมื่อกี้ก็คือเรื่องของ fire rate นะครับปืนนี้ fire rate อยู่ที่950นะครับผมลดลงมา150นะครับแต่ลูกกระสุนที่ใช้ดีขึ้นนะครับกระสุนที่ใช้จะเป็น 9x19 นะครับก็มันจะมีลูกทองด้วยเท่ากับว่าปืนเนี้ยมันจะลูดเกาะพอได้อยู่นะอย่างเกาะ6ที่ผมลูดตรงเนี้ยเห็นปะมันก็แบบอาจจะลูด10กว่านัดแต่ด้วยความที่ปืนมันลั่นไวมันก็เลยทำให้แบบเกาะ6ตายไวใช้ได้นะครับแถมยิงขาก็พอได้นะสำหรับปืนนี้นะครับไม่ได้แย่กว่าไอ้ปืนที่แล้วเลยนะครับในส่วนของ Vector 45 ผมก็เลยคิดว่าปืนนี้มันครบเครื่องกว่า fire rate มันอาจจะลั่นช้ากว่านิดนึงแต่ใช้งานจริงๆนะครับผมคิดว่า Vector 9 ดีกว่า Vector 45 เมื่อกี้ซึ่งก็จะมาให้คะแนนนะครับผม Vector 45 ผมให้ 6 คะแนนแล้วกันผมรู้สึกว่าข้อจำกัดมันเยอะเกินถ้าแบบเจอศัตรูที่แบบเขามี cover เนี่ยผมว่าลูดไม่ตายนะครับผมในขณะที่ Vector 9 ผมจะให้อยู่ที่ 7.5 คะแนนนะครับถือว่าคะแนนสูงใช้ได้นะผมชอบอ่ะปืนต่อไปนะครับ TO3 ปืนนี้ใช้ลูก 5.8 นะครับพอลองเล่นดูแล้วเนี่ยปืนนี้มันแบบเล่นแล้วสะใจนะคือมันใส่แม็กใหญ่ได้นะครับแล้วก็มันอาจจะสายแล้วก็ดีดนิดนึงแต่ว่าอยู่ในการควบคุมได้นะว่าปะมันไม่ได้หลุดกรอบเยอะขนาดนั้นแล้วพอยิงเยอะๆเนี่ยผมรู้สึกว่าปืนนี้ยิงมันมือมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะครับที่รูดก่อ5ก่อ6พอใช้ได้แต่ไม่ได้ถึงขั้นดีมากผมให้คะแนนอยู่ที่7คะแนนนะครับสำหรับ AR กระบอกนี้นะครับต่อไปเป็น M96 Carbine นะครับปืนนี้เป็นปืนที่ยิงแบบ burst นะครับแล้วก็ใช้ลูกกระสุน556นะโอ้โหบอกเลยให้3คะแนนแล้วกันนะผมเป็นปืนที่แบบเหมือนเอามาให้ bot อะนะผมไม่เหมาะกับการใช้เลยคือยิง burst แล้วก็ช้าด้วยนะเป็น burst ที่ช้านึกภาพปะทีละ3เม็ด3เม็ดแถมกระสุนที่ได้ก็ไม่ได้แรงด้วยปืนมันแต่งไม่ได้เลยนะปืนเนี้ยแบบใส่ได้แต่ scope อะแล้วก็แม็กไม่รู้ว่าจะทำปืนนี้มาทำไมนะครับก็เป็นปืนกลางๆปืนหนึ่งนะครับเอาไป3คะแนนพอนะครับผมอีกกระบอกนะครับเป็น USAS-12 นะครับเป็นลูกซองคล้ายๆลูกซอง AA อ่ะใครที่แบบเล่น WarZ มาเนี่ยโอ้โหปืนนี้ใช่เลยนะครับใส่แม็ก20ยิงปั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 งครับผมถามว่าปืนนี้ดีไหมมันก็โอเคนะแบบมันยิงระยะไกลได้แต่ผมรู้สึกว่ามันไปไม่ค่อยสุดอ่ะคือด้วยความที่ซีซั่น0เท่าที่ลองเล่นมาเนาะปืน shotgun มันไม่ติด meta ถามว่าปืนนี้มามันจะติด meta ไหมผมว่าไม่นะแต่ดีกว่าไซก้าคิดว่าเป็น the best shotgun ละสำหรับปืนนี้นะครับ USAS-12 นะคือถ้าเล่นกับลูก slug เนี่ยเราสามารถ tap หัวแบบนี้ได้ด้วยนะครับยิงเข้าหน้าเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยแบบนี้นะครับก็เอาคะแนนไปสัก 6.5 คะแนนแล้วกันนะครับสำหรับปืนนี้ต่อไปเป็นปืน QC61 นะครับผม Micro SMG โอ้ปืนนี้จริงๆหน้าตาเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไรแต่ว่าโหแต่งได้เยอะเฉยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมแต่งนะซึ่งเก็บเสียงสีโคตรเท่นะเป็นสีเขียวด้วย fire rate 700นะถามว่านิ่งไหมก็พอนิ่งลั่นไวไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็เป็นปืนที่เอาไว้เล่นทำคอนเทนต์หรอมั้งผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับมันไม่มีกระสุนเจาะเกราะเลยนะครับมีกระสุนแค่เวล1เวล2มันทำให้แบบต้องบังคับยิงขาก็เอาไว้เล่นแก้เบื่อได้อยู่นะเอาไป5คะแนนนะครับสำหรับปืนนี้โอเคปืนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นปืนที่ไม่ได้เป็นปืนใหม่นะแต่ว่าขอพูดถึงนิดหนึ่งนะครับคือช่วงนี้ผมมีโอกาสได้ลอง AR57 ผมคิดว่าปืนเนี้ยน่าจะเป็น meta ไว้ทุกคนคือ 1 ถ้าเทียบกับอีกปืนหนึ่งที่จะเป็น meta เหมือนกันนั่นก็คือ H416 ใช่ไหมปืนนี้กระสุนมันถูกกว่าถ้าเทียบกันนะแล้วก็รู้สึกว่าแรงกว่านะครับผมพอผมรูดเซต6เนี่ยกับหุ่นเนี่ยทุกคนเห็นปะว่ามันรูดตายไวมากผมก็เลยอยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะผมคิดว่า AR57 นี่แหละคือคำตอบเว้ยน่าจะเป็นปืนเคียงข้างกับ H416 นะครับใน meta ใหม่ที่จะถึงนี่นะครับผมรู้สึกชอบมากนะครับอาจจะทำคลิปออกมาทีหลังนะสำหรับ AR57 นะครับช่วงนี้ใช้บ่อยเหลือเกินนะนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปรีวิวปืนซีซั่น1ที่กำลังจะมาถึงนะครับคลิปนี้ถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยนะครับหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ยินดีรับฟังข้อติชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you ครับผม